เรามาทดสอบการทำงานสายพานกันครับ สายพานตัวนี้จะประกอบไปด้วยของตัว Speed Control ควบคุมความเร็ว ของตัว Timer นะฮะเวลาที่เราอยากจะใช้ Timer เพื่อให้มันวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดนะฮะฟังก์ชันของมันก็มีของตัว Manual ก็คือให้มันวิ่งตลอดเวลาของตัว R ต่อร่วมกับ robot เมื่อไหร่ robot tick มาก็มันก็จะทำงานของตัว T ก็นี่แหละใช้กับตัว Timer ครับก็คือฟังก์ชันมันมีอยู่3ฟังก์ชันให้สามารถที่ใช้งานครับ เราก็เก็บขอบ body ด้วยตัว cover ครับแล้วก็มีที่อัดของตัว หล่อลื่นสำหรับของตัว bearing unit ที่อยู่ข้างในครับสายพานเราใช้เป็นสายพานPVC สีเขียวครับ แล้วก็ขับด้วยมอเตอร์ข้างล่าง แล้วก็ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในของตัวกล่องนี้นะฮะ การปรับขึ้นลงของสายพานเราใช้ของตัวมือหมุน ชุดของตัวมือหมุนเพื่อจะง่ายกับลูกค้าในการปรับระดับขึ้นลงสามารถที่จะได้ถึงเกือบฟุตหนึ่งฮะเนี่ยฮะของตัว stroke ที่มันเหลือเราก็จะเหลือเก็บไว้นิดนึงประมาณสัก100เพื่อจะให้ระยะมันได้เราก็สามารถปรับขึ้นได้เป็นฟุตนะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการระดับที่มันสูงขึ้นครับ ล้อเราเป็นล้อที่เป็นแบบติดเบรกนะฮะ ก็ง่ายขึ้นสำหรับล็อกทั้ง4ล้อ ครับเป็นฟังก์ชันการใช้งานแบบง่ายๆที่ใช้ร่วมกับตัว robot ครับ หากสนใจ สายพานสามารถติดต่อบริษัท PB INNOVATION ได้ครับขอบคุณครับ